โควิดวันนี้ ไทยพบติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งหมื่นแปดพันหกสิบหก ราย เสียชีวิตอีก ยี่สิบเจ็ด ราย สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยวันนี้ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม หนึ่งหมื่นแปดพันหกสิบหก ราย ผู้ป่วยสะสม สี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพันสี่สิบสอง ราย รวมยอดติดเชื้อสะสม สองล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย เสียชีวิตเพิ่ม ยี่สิบเจ็ด ราย เสียชีวิตสะสม สองหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราย หายป่วยเพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ราย ผู้ป่วยกำลังรักษาตัว หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ราย